สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับส่งงานซ่อมนะครับไฮบริดนะครับ 48 โวลต์นะครับ 5,000 วัตต์นะตัวนี้นะครับสวยงาม นะครับ ชอบมากเลยสีขาวตัดดำนะครับ อาการที่ส่งมาก็คือนะครับติด Error 02 นะครับ เช็คแล้วนะครับอย่างอื่นไม่เสียระบบชาร์จอะไรต่างๆไม่เสียนะครับ Error 02 นะครับก็คือนะครับมันขึ้นว่า over temperature นะครับขึ้นอุณหภูมิสูงนะครับทั้งที่เครื่องเพิ่งเปิดนะครับ อุณหภูมิไม่ได้สูงนะครับอาการนี้เกิดจากระบบตรวจจับอุณหภูมิมีปัญหานะครับระบบเซ็นเซอร์มีปัญหา นั่นเองนะครับ มันก็เลยติด error 02 นะครับก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมไฟออกอะไรปกตินะครับ หน้าจอสวยงามนะเครื่องนี้นะนี่ กำลัง test load อยู่นะครับไม่ใช่พัดลมนะ <laughs> มันหลอดไฟด้านบนนะครับนี่ รกรุงรังตามเคยนะครับบ้านช่าง ก็ไม่เท่าไหร่ครับเครื่องนี้อาการไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้หนักอะไรนะครับก็ ทำแป๊บเดียวนะครับเครื่องนี้เนาะเดี๋ยวทำการ ส่งลูกค้านะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ